สบายดีทุกคนสบายดีสุขุสุขคนเด้อเมื่อนี้กันมาพบพอกันบนุ่งนิงคนไกลบ้านคือเก่าเนาะเมื่อนี้นิงซิมาอัปเดตหัวเนาะเพื่อที่ให้สร้างผลเหตุกันยังกว่าท่านแล้วดอกแต่่นก็ก่อมาลเลยนาะเรียนนิงสิมาอัปเดตให้ทุกคนได้เบื่องเนาะว่า่นเหตุไปหอดไสแล้วทางนี้ก็สิเป็นหน้าทางเนาะ กำลังก่อแอวอยู่เดแต่มาแาวเติบแลวเนาะแต่ว่าทั้งหลังบดิก,ก่อสูงเนาะทุกคนเพราะว่าดินทั้งหลังมันโนนอะนะมันเนินขึ้นไปก็เลยก่อไปตามดินเนาะมาบอลนี้มันชีต่ำมันก็เลยอยันทางนี้ก็ก่อขึ้นสูงเติบ เกือบเมื่อดินบล็อกหาลอ,อยเลยได้นน่แถวนี้แถวนี้กับแถวนี้เนาะดินบล็อกหาลอ,อยเกือบเมื่อละ แต่ว่ามือนีสร้างพันยุดเนาะมือนีมีงานแต่งเนาะงานแต่งหลายบอดลวกังานขึ้นบ้านใหม่อีกเนาะสร้างพันกันเลยได้ยุดไปงานแต่งมือน,นีสร้างเพ่นบ่ได้มาเห็ดงานเนาะยัง,างทางหนายัง,างขาหนีไปเนาะยัง,างขาหนีไปแต่ก็ะสูงเติบยุ่นี่ เลยแอวขึ้นมาแล้วบ่อนนี่เพราะว่าดินทั้งนี้มันต่ำเนี่ยแต่นี๊เดี๋ยวเพิ่นกับสีเทคานเนาะสีเทคานแล้วเพิ่นกับสีใส่ตะนางให้เพราะว่านิ๊ใส่ตะนางเอาเนาะไปะยาก,ก่อขึ้นสุดก่อขึ้นซุดเดี๋ยวล่มสิบะเขา ันนี้พิ่นก็เทคาน์ลุ่มเนาะบ่อนี้เพิ่นเทคาน์าลุ่มเทคาน์ลุ่มแล้วเพิ่นก็ใส่ดินบล็อกลงแนมบ่เห็นดอกเนะาะคาน์ลุ่มพิ่นเทแล้วเพิน่นธุจะก่อขึ้นมาก่อขึ้นมามาฮอดบ่อนี้เพิ่นก็สิเทคานอีกเทื่อนึงเนาะแต่เพิ่นยังเฮ็ดบ่ทันแล้ว แต่สาวนี่ยังสิดต่ออยู่นะทุกคนนิ่ยังสิดต่อสาอยู่เพราะว่าสามันต่ําเพราะว่าบอนดินต่ําบอนดินลุบนี่สามันก็สิต่ําลงไปอีกเนาะก็ต้องได้ต่อขึ้นพอดีแหละทุกคนซ้ำเนี่ยเผื่อว่านิ่งได้มาทมดินเอาดินมาทมใส่อีกเนาะเพราะว่ามันคอยนะทำใส่ดินเข้าไปแล้วก ก็สิบ่สูงปานใดดอกตะอันบ้านทางหลังเนาะเพิ่นขึ้นบ้านใหม่ได้มื้อนี้บ้านหลังนเพิ่นขึ้นละเพิ่นขึ้นบ้านใหม่เนาะเพิ่นกําลังกินกันอยู่ ว่าิะไปซื้อก,กะโลยปูผื่นอยู่ยังบ่ท่านเดี๋ยวไปเบิ่งกะโลเนาะเดี๋ยวสิไปเบิง่งราคากะโลบ้านเฮาคิคนขายกันแต่งได๋เนาะเพื่อนทั้งขางเนาะเพื่อนรีเพิด ขึ้นให้มันทันปีใหม่เนาะเฮือนบอนนี่เพือนฝ้าวเห็ดนี่นะเฮือนทางหลังนี่เฮือนทางขางนี่เพือนฝ้าวขึ้นให้มันทันปีใหม่สาก,กลเนาะลมสงบ

กูเข้าอีกนายนายกินหันกินละกัเตะได้หัวโตหัวตางใส่ไอ้เดินหนึ่งกับเตะเนี่ยหางกินแบบถึง